สวัสดีครับ เราจะนำทุกท่านนะครับ ไปชมสวนน้องณัฐกับน้องนนท์นะครับ วันนี้เรานำทุกท่านมาที่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราจะไปชมไร่อ้อยของน้องณัฐกับน้องนนท์ว่าที่นั่นเขาทำไร่อ้อยกันอย่างไรครับ ตามกันไปชมเลยครับ ในระหว่างทางที่เราจะไปสวนน้องณัฐกับน้องนนท์นะครับ เราก็จะมองเห็นภาพเป็นท้องทุ่งนาที่ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาจะนิยมกันทำเป็นลักษณะเป็นนาหว่านนะครับ โดยใช้ข้าวเปลือกนะครับ หว่านลงไปในท้องทุ่งนา หลังจากนั้นชาวบ้านก็จะ รอแค่ผลผลิตนะครับ ในการเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมของทุกๆปีครับ
อ้อยหนูนั้นเนี่ยแม่เลย
มาเนี่ย เออหน้าแบบโน่เนาะ
นี่ไร่อ้อย
หน้า
ไร่อ้อยของใครเอ่ย
ห้องน้ำ
ของน้องนัทเหรอ
นนท์ด้วยทั้งพี่ทั้งน้องนั่นแหละ
ไร่อ้อยของน้องณัฐกับน้องนนท์ยาวไป นู่นเลย ที่เราเห็นใบเขียวๆนี้ไม่ใช่ใบหญ้าแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นอ้อยนะครับ ไร่นี้ก็เป็นอ้อยของน้องณัฐกับน้องนนท์ โดยชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้เขาจะนิยมปลูกอ้อย เพื่อจะนำวัตถุดิบตรงนี้นะครับ ไปส่งโรงงานน้ำตาล โรงงานน้ำตาลก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่ที่ที่นานะคะทุกคน นาอันนี้อ่ะมันคือนาของน้องณัฐเลยนะคะทุกคนแล้วมีปลาอยู่ในสระด้วยนะคะแม่แม่แม่ก็มาเก็บหน่อไม้เลยนะคะแต่ว่าน้องณัฐก็มาหาอันอันอันที่โยนแล้วก็หมุนได้นะคะทุกคน เดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน
แล้วอันนี้คืออะไรครับน้องณัฐ เป็นสระนำที่ที่เลี้ยงอะไรลูก
สระส้ระ ที่เลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงปลาดุก
เป็นบ่อเลี้ยงปลามีปลาอะไรบ้าง
เลี้ยงปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกอ๋อ นี่แม่ทำอะไร แม่ก็นั่งหาหน่ออะไรลูกหน่อไม
ไม้ ไม้
้อืม
แล้วก็ยังไม่ให้อาหารปลาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลยนะครับ
เลย เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลย
ปลาเยอะแยะเลย
ปลาดุกมาล่ะ ปลาดุกมา เอ๊ะปลาดุก โอ้โหหาสมบัติ เราจะตรงนี้หลังวัด เรา
หลังจากช่วงสุดท้ายของคลิปในวันนี้นะครับ ที่ได้พาท่านผู้ชมไปชมไร่อ้อยแล้วก็สวนน้องณัฐกับน้องนนท์นะครับ คลิปต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจะไปทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ